สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้เราอยู่เกม Destiny Go กันอีกแล้วนะครับผม ซึ่งผมบอกเลยนะว่าคอนเทนต์นี้จะเกิดขึ้นไม่ได้เลย ถ้าไม่มีกิจกรรมหนึ่งเข้ามานะครับผม แมวมึงกลับมาอีกแล้ว และคือกลับมาในชนช่วงเวลาที่ผมแบบเชี่ยเปิดดีไหมวะ กูจะเปิดตู้ของจิงเคอร์ดีไหมวะ แต่มันก็เปิดไปก็ปั้นไม่สุดบอกว่าเพราะมันไม่สามดาวไม่สี่ดาวอ่ะ มันปั้นยังไงก็ปั้นไม่สุดเว้ย และแบบแมวมึงมา โอเค ถ้าแมวมึงมา กูปั้นจิงเคอร์สามดาวได้ กูมั่นใจว่ากูทำได้เว้ย ดังนั้นคลิปนี้เราจะมาเปิดหาจิงเคอร์ถึงสามดาวกันเลยนะครับผม ก็น่าจะพอนะ สามหมื่นสี่พัน เพชร แล้วก็เอามากิจกรรมแมวน่าจะได้ประมาณ สี่หมื่น กว่าๆ ก็น่าจะได้ประมาณอยู่ที่ร้อยกว่าๆโลประมาณนั้นนะ เออ อืม มา ก็หวังว่าแมวจะให้เพชรผมเยอะนะครับผม แล้วก็จิงเคอร์ เอ้ย แม่งตอนแรกจะไม่เปิดอยู่แล้ว แมวมึงมา กูต้องเปิดแล้วแหละจังหวะเนี้ย คือไม่ ไม่เปิดไม่ได้วะ อันนี้สามแปดใช่ไหม ก็ได้ เอ้ย สี่เจ็ดเลยเหรอ เฮ้ย สวยสวย อันนี้แปดแปดแปด หมื่น หมื่นหนึ่ง หมื่นหนึ่งไหม โอ้โห อันนี้ขอหมื่นเก้าได้ไหม หมื่นเก้า สวยๆ เออ ขอบคุณครับ อันนี้ก็ขอสามหมื่นหนึ่งไป โอ้โห สามหมื่นสองเลยวะ เอ้ย เจ๋ง สี่หมื่นสี่ ได้ประมาณเท่า อ่า ร้อยห้าสิบโล ร้อยห้าสิบโลเหรอ ร้อยห้าสิบโลมีตั๋วอีกประมาณ ร้อยแปดสิบ ก็ไม่สองร้อย ขาดเพชรอีกนิดหนึ่ง โอเค ก็เดี๋ยวน่าจะไปหาเพิ่มได้ น่าจะได้จิงเคอร์อยู่แหละ สามดาว น่าจะได้อยู่นะ แล้วก็มีชิโยเมะ rerun อีกต่างหากนะครับผม ถ้าใครอยากได้ชิโยเมะตอนนี้ก็รีบเปิดหานะครับ อ่ะมาเปิดนี้ก่อนแล้วกัน อุ้ย อาวุธทอง เฮ้ย ได้อยู่นะ โอเค มาตู้เฟรนชีฟนะครับ แล้วก็เรียบร้อย เป็นไปตามคาด ตู้เพื่อนไม่หวังอะไรไม่ได้อยู่แล้วนะฮะ อ่ะ ตู้ทั่วไปก็เหมือนเดิม ออกตาเวียนกับฮันนิบาล โอ้ย และฮันนิบาลก็ออกเลยเว้ย คือเอาจริงๆนะ รู้สึกว่าฮันนิบาลมันออกง่ายมากเลยเว้ยช่วงเนี้ย แล้วแบบออกตาเวียนมันออกยากจังอะ อันนี้คือแบบจากใจจริงเลยนะ ออกตาเวียนทำไมเธอถึงออกยากขนาดนี้นะครับผม โอ้โห ชิต แล้วดูดิ ไม่คิดจะออกให้ด้วยนะ ตัวอะไรเอ่ย อ้าว โอเค ออกตาเวียนนะครับผม โอเค ฮันนิบาลผมขาดดีตัวเอ่ย
楽しく生きられないなら生きる意味はない。
สองตัว โอเค และก็ออกตาเวียนนะครับ
私にとって
ขาดอีก
あなたと再会できたの
ห้าตัวถึงจะหกดาว เอ้ย ไม่ใช่ห้าตัวตีสี่ตัว
夢みたいなことなの。
โอเค ตามนั้นนะครับ
あな
โอเค ต่อไปก็เราจะมาเปิดหาจิงเคอร์กันนะครับผม ก็คือจิงเคอร์สามดาวเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ อ่า สองร้อยโลเหรอ ไม่น่าใช่ ประมาณสองร้อยกว่าโล สองร้อยขึ้นไปอ่ะ สองร้อยโลขึ้นไปถึงจะได้จิงเคอร์สามดาวนะครับผม ก็ถ้าผมโชคดีนะ ถ้าโชคดีก็คือได้จิงเคอร์สามดาวก่อนที่จะขึ้นสองร้อยโลขึ้นไปนะครับผมก็ จะมีปะวะ วันที่มีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นกับผมที่แบบหลุดได้ได้ก่อนแบบได้ก่อนที่จะไปการันตีสามดาวอ่ะ ก็น่าจะเป็นคลิปนี้แหละ ต้องมีเหตุต้องมีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นเว้ยเอามา multi แรกนะครับผม โอ้โห แล้วภาพค้าง ภาพค้างเสร็จปุ๊บกูได้ม่วง โอ้โห ครับ multi แรกไปก็เกลือแล้ว ต่อไปยี่สิบโลโลที่ยี่สิบ คือยี่สิบถึงหกสิบเนี่ยจะได้จิงเคอร์ได้หนึ่งหนึ่งตัวนะครับผม อ่ะดูซิจะออกตอนไหน ยี่สิบถึงหกสิบเนี่ยแม่ง อ่ะสามสิบแล้ว อ่ะมา แต่ไม่ใช่จิงเคอร์เพราะชื่อกูไม่ขึ้นไง <laughs> ชื่อกูไม่ขึ้น ไม่ใช่จิงเคอร์ ตัวอะไรเอ่ย โอ้โห ตายแล้ว ตัวที่แม่งไม่ได้ใช้ อ่ะสี่สิบ และชื่อกูไม่ขึ้นอีกแล้วเหรอ เชี่ย ชื่อกูไม่ขึ้นอีกแล้ว what โอ้ย ใช้งานได้ อันนี้เก่งนะครับผม ห้าสิบ โอเค ต่อไปการันตีจิงเคอร์แล้วหนึ่งตัว <laughs> แม่งรอกูสักการันตีเลยนะมึง อ้าวเดี๋ยว แล้วชื่อกูไม่ขึ้นเหรอ ถามจริง โอ้โห นี่คือกูเกลือมากเลยนะ ช่วงยี่สิบถึงหกสิบแม่งไม่มีจิงเคอร์เลยสักตัวเนี่ย แสดงว่าเจ็ดสิบถึงแปดสิบต้องมีแล้วแหละ นี่ไง โอ้ยตายแล้วแม่งก็โดนการันตีอีกรอบหนึ่ง น้ำตาจะไหล
革命軍の幹部を務める慶華だ。ドン・キホーテ様を助けていただき、感謝する。
โอ้โห อ่ะ สงสัยไม่มีดวงแล้วแหละคลิปเนี่ย แม่ง ได้มาตอนการันตีครับ พี่น้องฮะ และแน่นอนเปิดแปดสิบโลได้จิงเคอร์ได้หนึ่งดาว ถูกต้อง หนึ่งดาวแล้วจิงเคอร์นะครับ ได้แน่ๆแล้วหนึ่งดาว โอเค เข้าใจได้ อ่ะ ไปกันต่อนะครับผม เอ้ย เก้าสิบแล้ว เก้าสิบ เอ้ย สองตัวเลยเหรอ โอ้โห แต่ตัวแรกมากูร้องไห้แล้ว เอ้ย แต่ตัวสองจิงเคอร์ thank you ว่ะ แต่ตัวแรกมึงไม่ใช่นะ เข้าใจปะ คือตัวแรกเมื่อกี้มาคือแบบเหลวเลยอะ แม่งเอ้ย โอ้โห แล้วนี่ฟ้าล้วน ถามจริง โอ้โห เกลือจัดเลยว่ะ เอ้ยมาแล้ว ใช่เปล่า โอ้โห แต่ละตัว แต่ละตัวเนาะ กูน้ำตาจะไหลจริงวะ โอ้โห โอ้โห แม่ง คือถ้าไม่หลุดก็ก็โดนการันตีแหละ จริงๆนะ โอ้โห เรียบร้อย แม่ง โอ้โห แล้วนี่ฟ้าล้วน ตายห่าแล้ว อามาใช่ป่ะจิงเคอร์ อ่าใช่นะครับ นี่นี่ก็น่าจะเป็นการันตีนะ ร้อยหกสิบการันตี น่าจะใช่ น่าจะใช่ น่าจะการันตีนะครับผม ไอ้เมื่อกี้มาติเมื่อกี้นะ โอเค กูโดนการันตีแน่ๆ กูบอกให้เลย โอเค รับของนะครับผม มาเปิดกันต่อ ก็อีกสามสิบก็สองร้อยโลแล้ว ไป ใช่ไหมจิงเคอร์ เอ้า เดี๋ยว เฮ้ย กูนึกว่าวันนี้กูเกลือนะ แต่ถามว่าเกลือจิงเคอร์ไหม เกลือจิงเคอร์ แต่หลุด rate ได้ตัวละครดี กูก็ให้อภัยได้ เอ้า ดันเต้ครับเฉยเลยฮะ
命令にした。また
ครับ ดันเต้โผล่มาจากไหนก็ไม่รู้ฮะ
余計なことを。また余計なこと。
โอเค เฮ้ย นานๆทีได้แสงมืดนะเนี่ย คือแบบนานมากกว่าจะได้แสงมืดสักครั้งนะครับผม เฮ้ย แต่ไม่คิดเลยว่าดันเต้จะออกแล้วเนี่ย เออ ปาฏิหาริย์ว่ะ เรียบร้อย สองร้อยโลการันตี อีกหนึ่งตัว ตายห่า กูขาดอีกกี่ตัววะเนี่ย อ่า ตอนนี้จิงเคอร์ผมเท่าไหร่แล้วอะ คือมันก็อยู่ในช่วงนี้แหละ rate ประมาณเนี้ย สองร้อยโลได้ประมาณสองดาวนะ ถ้าจำไม่ผิด ใช่ไหมจิงเคอร์ ประมาณสองดาว
あなたもドン・キホーテ様のお心遣い
ใช่สองดาวนะครับผม
感謝する。お心遣い
คือถ้าจะทำสามดาวเนี่ยต้องประมาณสองร้อยโลขึ้นถึงจะทำสามดาวได้
感謝する。
เดี๋ยวผมเช็คแป๊บหนึ่งนะว่าประมาณเท่าไหร่ ผมก็จำไม่ได้เหมือนกันนะว่ามันต้องใช้กี่โล เดี๋ยวเช็คแป๊บหนึ่งนะครับผม จำได้ว่าเคย save ไว้อยู่นะ เอ่อ อยู่ไหนว่า อันนี้ อ่า สามดาวอยู่ที่ประมาณสองร้อยห้าสิบถึงสามร้อยโล สองร้อยห้าสิบถึงสามร้อยโล ตามนั้นนะฮะ ก็ถ้าผมคิดว่าถ้าจะทำยังไงกับจิงเคอร์ โอ้โห ถ้าทำยังไงกับจิงเคอร์สองดาวก็ใช้ได้อยู่แหละ เพราะว่า skill แรงแล้วนะ skill level หนึ่งอะ
あなたもドン・キホーテ様の虜になったか。
อ่ะไหนๆก็ปั้นมาแล้ว อัพเลยแล้วกัน
我々お、お心遣い、お心遣い、感謝する。
ผมบอกเลยนะว่าไอ้ คริสตัลศักยภาพกับน้ำเขียวแล้วก็เงินเนี่ยแม่งล้น
お心、お心遣い、
คือคือผมล้นมากอะ
感謝する。
คือของมันเยอะอะ
お心遣い、お心遣い、感謝する。
อ่ะไปยัดให้หมดนะครับผม
お心遣い、感謝する。お、お、
บอกเลยนะว่าต้นเกมแม่งทรัพยากรหาอย่างยากแต่พอมา
感謝する。
late game แล้วอะ คือแบบไอ้เหี้ย
お心遣い、
มีจนแบบตันอะมีของจนเต็มอะ
感謝する。
เอ้ย อ่า หยิบมาจากตัวละครที่ยังไม่ค่อยใช้งาน อ่ะ นี่ โหแต่ละตัวโอเคเข้าใจได้ ตรายศนี่น่าจะคุยกันได้นะสี อืม เฮเลนไงเอาเฮเลนใส่ทำไมวะเนี่ยไอ้ม่วงเนี่ย <laughs> งงเหลือเกินอ่ะแล้วก็ critical เนาะ critical ที่เป็นรูปมังกร อ่าทามาโมะเหรอเอาฟูมามา อ่ะ
あなたもドン・キホーテ様の虜になったか。我々はどうして。
ตอนนี้เท่าไหร่ stat critical ยี่สิบสี่เปอร์เฮ้ยใช้ได้นะ ถ้าจะให้เก่งขึ้นก็ ตีตราเพิ่ม ไปเพิ่มอีก หนึ่งจุดห้า โอเค ก็ <laughs> ที่มาเปิดเพราะว่าผมก็โดนเหมือนเหมือนมาเหมือนกันนะครับผมโดนตบใน พี วี พี แม่งเจอทีมฝั่งตรงข้ามแล้วแบบเชี่ยแม่งแรงจังวะคือแบบ แม้แต่เกาะฮัมเวย์ผมเอาอยู่ยังเอาไม่อยู่อะ <laughs> แม่งคือแบบหนักมันแรงมากเลยอะ อ่าภาพวาดฮันเตอร์กด โอ้เพิ่มอีกแสนเลยเหรอ เมื่อกี้ก็ได้ตัวซ้ำเยอะนะใช่ไหม ได้ใครบ้างนะอ่า ได้นี่ไงเชคสเปียร์
そこの君、必ず。
โอเคยังยัง นี่ไงอัพเลย
あ、よく見ておくのよ。肉。手作りだ。
เดี๋ยวผมคิดว่าหงจงผมน่าจะอัพเหมือนกันนะครับผมเอามาตีบอสนะหงจงก็เก่งเหมือนกันนะ อืม แล้วเมื่อกี้ได้เศษมาใช่ไหม ได้น่าศักดิ์สิทธิ์หรืออะไรอะภาพวาดอ๋อหงจงอัพเมื่อกี้ กระเป๋ามา โหเศษ คือ แม่งเกลือมาเยอะก็อย่างนี้แหละนะครับท่านผู้ชมต้องเข้าใจด้วย อามาสี่ตัวได้ตัวอะไรบ้างเอ่ย หงจงหนึ่งว่ะเฮ้ยได้นะไม่เกลือนะ ได้ฮอนโอดาด้วยโอดาก็เก่งราฟาเอลก็ได้ตัวฮิวธาตุดิน โอดะ
龍狩戦士は常に強さを。私は織田信長。
สามดาวว่ะ มันถึงขั้นนี้แล้วเหรอโอดะโอ้โห
これから
ก็มาไกลเหมือนกันนะ ก็นะเดี๋ยวค่อยปั้นทีหลังแล้วกันอ่ะไหนๆก็ได้มาแล้วใส่อาร์ตเลยแล้วกันนะ
ファッションには。
แล้วเมื่อกี้ได้ลาฟาเอลปะ ยังไม่อัพนะ
ラファエロ様の。
อ่า หงจงก็ยังไม่เต็ม ก็น่าจะไม่มีอะไรแล้วมั้งใช่ไหม อ๋อนี่ไงยากิวจูเบใช่ ได้มาจากเปิดตั๋วปัธรรมดา แล้วก็หมดแล้วโอเค
やっと見つけた隙。
ภาพวาดอีกอะเพิ่ม เพิ่ม เพิ่ม เพิ่มอีกห้าโอ้แม่งสแตทเพิ่มรัวๆเลยเว้ย
楽しく生きられないなら
อุปกรณ์เฉพาะเออว่ะใช่ อ่า มาฮัมเบมาอัพมา
いいものさ。戦術を立てるときは
อีกสี่ทีก็อุปกรณ์สามสิบแล้ว
必ず冷静沈着でなければ
จะได้เก่งๆนะครับฮัมเบเปิดเกาะทีเป็นเป็นล้านอะ
この世で私ねえぼ
โอเค มีอุปกรณ์ไหนนี้ที่ต้องอัปเกรดไหมเอ่ย
このね。
มีแต่ใส่ตราเนาะ โอเค ตอนนี้ผมก็นะ ก็เล่นด่านนี้ปิดคลิปแล้วกัน เพราะว่าดองด่านไว้อยู่ <laughs> คือยังไม่คิดจะเล่นนะด่านเนี้ย อ่ะ มา ชิโยเมะ และก็ เอียนสี นี่ นี่ อ่ะ มา
私の踊りをご覧になりなす。お姉様、
อุ้ย เดี๋ยว
ごめんなさい。もうダメなのかし。千円必殺うなれ。
อุ้ย แรงกว่าที่คิดนะน้ำมันอ่ะ
まさか世がこのようなところで。
โอ้ยไหวเปล่าวะ
千円必殺。
เอ้ย ไหวอยู่แล้วแหละ ยังไงชิโยเมะผมก็รอด
千円必殺。
เออเออชนะชนะ <laughs> กูจะไปใช้เทคนิคทีมทำไมวะ เอาชิโยเมะมากูก็โซโล่ได้ละ
踊ると楽しく。
เรียบร้อยนะครับ ไปสิบเก้าแล้ว เดี๋ยวด่านพวกนี้ก็ไปเล่นหลังไมค์เอาแล้วกันนะครับผมก็จะได้เพชรเพิ่มมาหมื่นเพชรเลยเหรอวะที่ต้องหา เพื่อทำจิงเคอร์สามดาว ถ้าเล่นด่านพวกนี้ต่อเนี่ยน่าจะได้อยู่ อืม แล้วก็ซื้อพวกนี้มาต่อ น่าจะได้อยู่แหละนะ ถ้าถ้าคิดน่าจะไหวอยู่นะครับท่านผู้ชม ก็ถ้ามีเวลาผมก็จะนั่งฟาร์มให้เยอะที่สุดเลย แล้วก็หวังว่าจะจิงเคอร์จะออกให้เพิ่มด้วย แล้วดูทรัพยากรในพวกนี้สิ คือมันเหลือเหลือเกินอะคือดูดิ คือมันเหลือเยอะมากเลยเว้ย คือดองทรัพยากรอย่างเยอะอะ คือตอนนี้ผมถามว่าอัพได้ไหมก็อัพได้อะอัพได้แค่ตัวนิดเดียวอะเนี่ย
サポートは任せてちょうだい。
หัวโตเนี่ย แต่หัวโตมันใช้คริสตัลสองหมื่นแล้วก็อัพอีกขั้นหนึ่งก็สองหมื่นกว่าๆคือแบบแม่งเปลืองมากเลยเว้ย
部隊を指揮する能力は言うまでもなくあなたには。
คือก็อยากจะเก็บคริสตัลศักยภาพไว้อัพตัวอื่นนะ แต่ตอนนี้ก็รอก่อนแล้วกัน ยังไม่ยังไม่คิดจะใช้นะ ก็คลิปนี้ก็ได้จิงเคอร์มาสองดาวกับอีกหนึ่งตัว ถ้าอยากหาเพิ่มอีกตัวเดียวก็ได้เหมือนกัน เพราะว่าถ้าเติมอันนี้อีกสักครั้งหนึ่งในชีวิตก็จะไม่ก็จะได้มาอีกร้อยเศษไง แล้วก็จะได้จิงเคอร์สามดาวเหมือนโรบินฮูดที่ผมทำมานะครับผม เฮ้อ แต่มันเจ็ดร้อยสี่สิบเก้าอ่ะ <laughs> มันแพงอ่ะ โอเค ช่วงนี้ผมก็ต้องประหยัดตังค์ด้วยนะครับผม เพราะว่านะ ก็อย่าไม่ ช่วงนี้ก็ <laughs> ยังไม่ได้ตังค์จาก YouTube เลย เออ คือผมต้องทำคลิปเยอะกว่านี้นะครับผมถึงจะได้ตังค์จาก YouTube นะ YouTube แม่งกว่าจะได้ตังค์มาครั้งหนึ่งเนี่ย คือแบบยากมากเลยเว้ย เออ อันนี้ตา speed ปะ ตรงเป้า อ๋อ ไม่ ไม่เอา ไม่เอา อันนี้ถ้าจะแลกแลกตัวของหงจงมา เพราะว่าได้อยู่ อ่ะ แลกหงจงมา ไอเหรียญกิวเนี่ยผมกำลังคิดอยู่ว่าแลกอะไรดี แลกกล่องก็ดี แลกตัวก็ได้ คือถ้าแลกตัวเนี่ยแลกออกตาเวียนได้เลยเว้ย ออกตาเวียนคือแลกได้เลย แต่ถ้าแลกตัวแสงกับมืดเนี่ย ก็ก็คุ้มนะ เออ เอาออกตาเวียนมาก่อนแล้วกัน เดี๋ยวค่อยคิด เพราะว่ามีเยอะ อ่ามาออกตาเวียน ขึ้นเลยขึ้นเลย
私にとってあな隊員アウグストゥスはどんどん成長しているわ。
จะได้ตามฮันดิบาลทันแม่ง อันนี้อัพเลยนะครับผมไม่ต้องไม่ต้องห่วงคิดศักยภาพ
隊員アウグストゥスはどんどん成長。
เพราะว่ามันจำเป็นต้องใช้อะออกตาเวียนอะ
隊員アウグストゥス
โอ้โห
隊員アウグストゥスはどんどん成長しているわ。
แม่ง ใช้ของเยอะจริงว่ะ
サポートは任せてちょ。
楽しく生きられないなら生きる意味はない。
ดีเฟนต์ทองไม่มีเลยเหรอ มีแต่ม่วง โอเค ก็ไม่อยากเอามาตีบวกม่วงอะนะ แล้วทำไมหัวโตกูใส่
サポートはま。
attack วะเนี่ย นั่นสิทำไมหัวโตกูใส่ attack อ่า จิงเคอร์ เอามาแลกกับจิงเคอร์ไหม
あなたもドン。
นั่นดิ หัวโตกูใส่นี้ได้ไงวะ อ่ะ อย่างนี้จิงเคอร์ก็ค่อยดูดีหน่อย
あなたもドン・キホーテ様の虜になったか。
อ่า attack สี่หมื่นหก
我々は同志だな。
คลีสองยี่สิบหกเปอร์ อ่ะ ก็ได้อยู่นะ แล้วก็ตรา เออวะตรา ตาใส่ รอสามดาวก่อนแล้วกัน แล้วค่อยใส่ตา เพราะขี้เกียจมานั่งหานั่งเปลี่ยนอีกทีนึง
あなたもドン・キホーテ様の虜になった。
โอเค คลิปนี้ถามว่า success ไหมก็ระดับหนึ่งอะนะ แต่มันก็อยู่ในเกณฑ์มาตรฐานอะในการทำในการเปิดสองร้อยโลอะ
あなたの商隊に入ったのは。
อันนี้คือเกณฑ์มาตรฐานสองร้อยโลเลยนะครับผม แบบสองร้อยโลก็จะได้สองดาวแน่ๆ แล้วก็น่าจะได้แถมประมาณตัวถึงตัวหนึ่งตัวถึงสองตัว เออ ก็จะประมาณนี้แหละ มาตรฐาน ก็ล็อก rate อะนะ มันจะได้ก่อนการันตี มันก็แบบ มันก็ยากอะ เออ อันเอามาปิดคลิปด้วยอันนี้ก่อนนะครับผม กาชานำโชค โห เอาลูกเอาลูกวงกลมเหลือง เออ นี่แหละ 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 เออ อันนี้ดี อันนี้ดี ลูกวงสีเหลืองมาเยอะๆเลยก็ดีนะ อ่า โอ้โห แต่ละอย่าง เอาให้มันคุ้มเลยดิ เอ้ย อันนี้คุ้ม โอเค แดนศักดิ์สิทธิ์ อัพ พลังแห่งศรัทธา อ่ะ มีจิงเคอร์อยู่เลยวะ มีฮะ อันนี้แหละ ผมจะอัพอันนี้เป็นหลักเลย เพราะว่าตัว damage มันสำคัญจริงๆ ภาพวาด อัพอีกทีหนึ่ง โอ้โห สรุปแล้วค่าพลังในคลิปนี้ขึ้นมา สี่แสน เยอะชิป เดี๋ยวไปเล่นด่านก็ได้เพชรเพิ่ม ได้เพชรเพิ่มก็น่าจะได้อีกหลายโล ก็คิดซะว่าถ้าผม จะพอบอกว่าจิงเคอร์เปิดอีกประมาณสี่ multi ถึงห้า multi น่าจะไหว แต่ก็ต้องรอดูนะว่าเพชรมันจะพอหรือเปล่า โอเคนะครับผม งั้นจากคลิปนี้เนี่ย ผมก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ